สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะเข้าสู่ช่องสบายสบายตามใจฉันนะคะ วันนี้ป้าพรพาเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมอยู่ตอนนี้มาชมเจ้านี่เลยนะคะน้องชื่อว่าพลูแฉกพลูฉีกแล้วแต่คนจะเรียกนะคะ เป็นตระกูล Monstera นะคะคุณผู้ชมลักษณะของพลูฉีกก็ใบเขาก็จะเป็นประมาณเนี้ย ใบเขาจะฉีกออกมาอย่างนี้นะคะ ไม่เหมือนพลูฉลุนะคะคุณผู้ชมพลูฉลุกับพลูฉีกไม่เหมือนกันนะคะ คราวนี้เสร็จแล้วเรามาดูว่าเขาชอบเลื้อยขึ้นต้น มะพร้าวนะคะพลูแฉกนี่จะมีสองแบบนะคะคือเลื้อยกับไม่เลื้อยนะคะคุณผู้ชมอันนี้เป็นตระกูลเลื้อยนะคะตระกูลเลื้อยนะคะจะปลูกกับต้นไม้เนี่ยเขาเลื้อยขึ้นต้นมะพร้าวไปเนี่ยค่ะใบเขาจะใหญ่มากเลยนะคะคุณผู้ชมแต่ถ้าเกิดเป็นตระกูลที่แบบว่าเป็นแบบที่ไม่เลื้อยนี่เขาก็จะคนละแบบกันนะคุณผู้ชมนะต้องสังเกตให้ดีนะคะเวลาคุณผู้ชมไปซื้อตามร้านค้าเนี่ยถ้าต้องการเลื้อยหรือไม่เลื้อยต้องบอกเขาด้วยนะคะ เพราะว่ามันมีสองแบบนะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะ คราวนี้ คุณผู้ชมมาดู นี่ยอดเขานี่ให้ดูยอด ออกไปนี่เลยนะคะคุณผู้ชม เลื้อยเกียมเลื้อยไปหาต้นแก้วมังกรอีกแล้วค่ะหลักแก้วมังกรอยู่ทางนู้นจะรกๆหน่อยนะคุณผู้ชมเพราะว่าต้นไม้ตรงนี้ของป้าพรเยอะมาก นะคะแล้วมันดังบันเอิญมีพลูฉีกอยู่ด้วย มันก็เลยแบบว่าเลื้อยชนกันหากันมากมายเลยนะคะคุณผู้ชม พลูฉีกถ้าใครสนใจนะคะคุณผู้ชมคะติดต่อเบอร์โทรด้านล่างได้นะคะป้าพรมีแบ่งให้ทุกคนไปปลูกที่บ้านนะคะพลูฉีกนี้จะเป็นไม้ฟอกอากาศด้วยนะคะป้าพรก็เอาไปไว้ในห้องนอนเหมือนกันนะคะ ฟอกอากาศนะคะคุณผู้ชม สวยดีนะคุณผู้ชมจัดแต่งให้ดีนี่เขาก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะใส่แจกันให้ดีนะคะ แล้วก็พวกนี้จะปลูกในกระถางแต่ว่าต้องเอาไปไว้กับใต้ต้นไม้ใหญ่ๆเพื่อที่จะให้เขาเลื้อยอะค่ะคุณผู้ชมเห็นไหมคะเลื้อยขึ้นไปบนนู่นเลย นี่เป็นต้นมะพร้าวเห็นไหมคะพอเขาเลื้อยได้ตามต้นเขาจะใหญ่มากเลยค่ะคุณผู้ชมเขาสมบูรณ์มากเลยนะคะอันนี้ชอบ ไม่ชอบแดดจัดเท่าไหร่นะคะแต่ว่าต้องได้แดดด้วยนะคะ ได้แดดพอประมาณนะคะคุณผู้ชมพอประมาณไม่ใช่จัดเกินไปแล้วก็ไม่ร่มเกินไปอะค่ะคุณผู้ชม ไม่งงเนาะอ่ะอันนี้ให้ดูตรงนี้เยอะใหญ่มาก นี่ค่ะคุณผู้ชมเห็นไหมคะต้นใหญ่มากเลย นี่ คุณผู้ชมเห็นไหมคะ ต้นบัลเลอร์เลยค่ะ แสดงว่าเขาสมบูรณ์มากเขาชอบตรงนี้มันได้อากาศเป็นพอดีของเขาอะค่ะ ก็โอเคนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวป้าพรจะพาไปดูที่ป้าพรใส่แจกันไว้นะคะ อันนี้ให้ดูว่าลักษณะการเลื้อยเขาจะเลื้อยขึ้นต้นไม้ ต้นอะไรก็ได้คุณผู้ชม ต้นมะพร้าวต้นมะม่วงอะไรก็ได้ก็เลื้อยได้หมดละค่ะคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมจะไปปลูกนะ ไปเดี๋ยวไปดูที่เราใส่แจกันกันค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชมคะคือต้นที่ป้าพรตัดออกมานะคะ ตัดออกมาเดี๋ยวจะดึงให้ดู ดึงอันนี้ง่ายดีเนี่ยค่ะ ตัดออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะเราก็ตัดข้อมาเห็นไหมคะรากเขาก็เริ่มโอ้ยงอกเต็มเลยเนี่ยค่ะคุณผู้ชม งอกเต็มเลย เพราะว่า เราเอามาใส่ใน แจกันเราก็สวยมากเลยค่ะคุณผู้ชม ใช้รียูสจากขวด น้ำอัดลมนะคะ <laughs> เพราะว่าต้องใช้แจกันที่มันทรงสูงหน่อยนะไม่งั้นเขาจะโค่นล้มได้นะคะคุณผู้ชมเพราะว่าก้านเขาสูงนะคะคุณผู้ชมนะเราก็ตัดมาประมาณนี้นะคะ มันก็จะได้หนึ่งข้อต่อหนึ่งใบอย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหมคะรากยาวแล้ว อันนี้ป้าพรตัดมาแช่ตั้งแต่วันที่2อะค่ะวันนี้วันที่10 8 วันค่ะคุณผู้ชม8 วันเอง8 วันเองก็ เขาก็ไม่ตายแล้วค่ะคุณผู้ชมเราก็แช่น้ำไปเนี่ย เอาหินมาถ่วงให้หนักๆหน่อยดูเจ้ายอดนี้ดีกว่านี่เห็นไหมคะคุณผู้ชมเห็นไหมยอดใบอ่อนอันนี้ใบอ่อนนะคะคุณผู้ชมเริ่มแตกออกมาแล้วให้รู้ว่าเขาก็เจริญเติบโตในน้ำอย่างนี้ได้นะคะเพราะเห็นยอดใหม่ออกมาแล้วเนี่ยใบยังอ่อนอยู่เลย ประมาณ1 อาทิตย์อะค่ะตั้งแต่วันที่2วันนี้ถึงวันที่18 วัน8 วันนะคะ ยอดเขาที่แรกตรงเนี้ยมันมาเป็นหลอดเล็กๆอยู่นะคะ เวลา8 วันเขาก็จะงอกเป็น ยอดใหม่ออกมาเนี่ยโอเคนะคะคุณผู้ชมเนี่ย ฟอกอากาศนะอันเนี้ยป้าพรเอาไว้ในห้องนอนนะคะ ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณคุณผู้ชมที่มาชมพลูฉีกด้วยกันนะคะพลูฉีกหรือพลู แฉกนะคะบางคนก็เรียกฉีกบางคนก็เรียกแฉกแล้วแต่นะคะคุณผู้ชมก็โอเคขอบคุณนะคะคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยนะคะ เพื่อนใหม่อย่าลืมกดติดตามให้ป้าพรด้วยนะคะก็ไว้เจอกับป้าพรคลิปหน้าแล้วกันนะคะคลิปนี้ต้องสวัสดีค่ะ